เตรียมรับอ้าววิ่งลูกเอ้ยเร็ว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 
ฟาวครั้งที่หนึ่งเอามาต่อเลยเร็ว
เร็ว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 นี่เก่งไปต่อท้ายลูกต่อท้ายนี่เห็นเปล่าเก่งมาก พี่วิ่งเออเก่งมาก เออเร็ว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  อ้าวเก่งมากเอาไปต่อท้าย เอาเร็วพี่เอื้อรับอ้าววิ่งย้ายล่วงนะลูก เร็ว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  เร็ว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  ระวังล้มลูกระวังล้มระวังล้มอ้าววิ่งไปต่อท้ายเก่ง พี่เอื้อเตะออกว้ายข่าวสองแล้ว รอบสองแล้วพี่เอื้อเอาไปเก็บลูก เก่งมาก เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม เก่งแล้วนะเนี่ย พี่เอื้อ
เอาไปไปเล่นเลยเล่นเลยแอลไป
อ้าวออก
เฮ้ยเอาเอาเข้ามาข้างในก่อนดิเข้ามาในประตูก่อนเอ้ยในสนามก่อนดิ เอาไปเร็ว เร็วเร็วเอื้อไปเข้าไปในสนาม
เอื้อไปรอในสนามออกมาหมดเลย
เอาละ
เอาเลยเออพี่เอื้อเตะที่ลูกเตะไปนู่นเลย
เพื่อนดิ
เอาอุ้ย
โอ้โหไม่เจ็บนิดเดียว เพื่อนขอโทษแล้วเพื่อนขอโทษแล้ว เออเราเพื่อนกันไม่เป็นไร ห้ามหลุดนะ ให้ เมื่อกี้คนโตสามสิบอันนี้ให้สี่สิบวิ ไป
ว้าย ไอ้น้ำไอ้น้ำ
ลุกเร็วลุกเร็ว
ไอ้น้ำไอ้น้ำลุกเกาะไว้
ไอ้เอิญเอิญมาเริ่มต้นตรงนี้ดิ ไหนก็เริ่มต้นใหม่ตรงนี้ดิ เอาเร็ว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 ก่อนพอ หมดเวลาแล้วเนี่ย เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วเอาอยู่ท้ายเลย
ไป
อ้าวแล้วสามคนไป เอาใครล้มไม่ให้ซ้อมนะ ล้มอดซ้อมนะ
โอเคลุกลุก ดีมากเอาเร็ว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 
เอาเร็วถึงตาหนูแล้วลูก
น้ำมาเอาเลี้ยงบอลไปเอาเอื้อมาลูก เอาเอื้อเลี้ยงบอลไป
ไม่ให้จับลูก พี่เอื้อจับ
เลี้ยงบอลไป
พ่อกับไปกันหมดมันจะเล่น
เร็ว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 
พี่เอื้อห้ามใช้มือเออห้ามใช้มือลูกห้ามใช้มือ นั่นแหละเก่งมาก เอาเท้าเอาเท้าลูกเท้าเอออ่ะนั่นแน่แน่แน่น่ เออเอาเก่งแล้วเก่งแล้วลูกแค่นี้เก่งแล้ว อืม เวลาเตะแล้ววิ่งเลยนะลูกนะดูดูฟังโค้ชด้วยลูก อ่ะพี่เอื้อเตะ เออวิ่งเลยวิ่งเลยนี่ ไอเรื่องดำไม่เป็นไรเดี๋ยวรอ รอบที่หนึ่ง
ซ้อมนี้เก่งเดี๋ยวเขาจะพาไปแข่งด้วยนะเดี๋ยวเขาเอาชุดเพชรไปลงด้วยนะ เอาเปล่า ขอชุดใครลงด้วยนะ
อยากเตะก็เตะแรง
ตัวเล็กๆนะตัวเล็กมากเลยนะตัวเท่านี้อ่ะ ตัวเท่าแรกเกิดเลย
รอบที่สอง อ่าพักได้เลยรอบที่สาม กินน้ำ โอ้ยอยู่ เดี๋ยวชนกันเดี๋ยวชนกัน อ่าไปบ้าน แล้วเป็นไงเป็นลมแล้วไงเนี่ย หมดแรง